Episode 2 is live on 22 April 2023 หลวงพ่อพามาชมสวนชา ที่เมืองบันดุง เที่ยวไปเที่ยวมาไม่ได้เข้ามาดูสักทีเลย เป็นสวนชาของเอกชน ที่ใหญ่ที่สุดหลายหมื่นไร่บนภูเขา ที่มี อากาศเย็นตลอดปี สวยงามสวยงามบอ เดี๋ยวแช่กันมาแล้ว เฮ้อ คนในสวนซ่าก็มีดอกไม้พร้อม เป็นสวนชาของเอกชน แต่มาเสาทีของรัฐบาลปลูก บนภูเขา เตะ ภาษาอินโดนีเซียเรียกเตะ TEH ภาษาอังกฤษ TEA ภาษาไทยชา ภาษาจีนชา จะเป็นดินภูเขาไฟมันเลยงาม ดินงามน้ำงาม อากาศได้อุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่อปี คือกันกับภูเขาภาคเหนือของประเทศไทย มันก็เจ้าตัดละบ้าน เฮ้อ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  คุณ รถลันกันทั้งๆคุณเป็น ภูเขาตั้งกับปันปะระหู ฮ่า ถ่ายทอดสด LIVE from Facebook เอาอธิบายนะผม พระเจ้าว่าจังไหน
ก็สวนชา ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองบันดุง ใหญ่ที่สุดเป็นหลายหมื่นไร่ ภูเขาไม่รู้กี่หมื่นไร่ละมันเยอะมาก เนี่ยมองสุดสายหัวสายตาแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาไฟ ภูเขาไฟตังกุบันปาราหุ
แน่
มีภูเขาไฟด้วยมี
ใกล้ๆ
นี่ด้วย สวนชาด้วย
บ่แม่นนั่นบ่ผมขาวๆนั่นบ่ยังบ่นั่นบ่
นั่นแหละ แม่ละเสาสูงๆนะครับ
ตั้งกับปันปะระหูฮะ
เสาสูงๆนะครับ
อ๋อ
นี่เสา
บ่แม่นมัสยิดเฮาไปอันมองเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวยางบ่แม่นบ่
บันปาราหุ แม่ละแม่ละเลือดยัง
เคยยางอยู่แต่ก่อนกับ
บันปาราหุ ภูเขาไฟ
อัน เน้นพาลัดไปโว้ยลงทางไหม เขาก็ไม่ได้กินแล้วนะ พุ่นยางลัดลงมาคนทางมาสั่น
เวลาเด็ดเขาเด็ดเอาอย่างนี้นะเด็ดเอายอดนี่ เอาสามยอดสามยอด
อันนี้ มันเบิดละมั่งนี่ เขาเศร้าเด็ดละบ่ผมนี่
ยังเหลือเยอะ เขาเศร้าไปสลอง
บ่ โอ้ปกติก็เด็ดประจำ
ครับเด็ดประจำคดี
อ๋อ
สามยอดสามยอดครับนี่ สามยอดสามยอดเนี่ย สามยอดยังแสบครับ
บ่ได้เป็ดเมียงตัวดิเนาะ ไม่ได้เป็ดเมียงก็ได้ดินะนี่เนาะ
เมียงก็ได้ครับอันเดียวกัน เมียงก็ได้
พูดนะเบิ่งดู โอ้
เมียง ตัวฝรั่ง เอาโอเล่ดอยเนี่ย
โอเลดอย
โอเล่ดอย ไม่ใช่โอเล่ดอย ใบไม้เน่านะ ใบไม้เน่านะ
อยู่อัน ทางใต้เนี่ยมันอยู่ทางใต้นี่บ่มองกันพุ่นเนาะลงกับพุ่นเนาะ
ข้างหน้าครับ ไม่ต้องไปข้างหน้าไป
น้ำมัน นั่นน่ะ น้ำไม่ยังกะ ซีแอตเทิล แต่ละมองได้แต่มองถ่ายรูปเอาถ่ายหันนะ ไม่ได้ถ่ายเลยดิยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยดิ ยังไม่ได้ซักภาพเลย เอา ถ่ายทอดสดให้ดูด้วยเอาดูแต่ใบชาดิแหละเอาถ่ายรูปก่อน มันมีรูปน้ำมูดิ เอา งามๆได้ งาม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  <laughs> เอาโซ่จักหน่อย นี่ละสวนชา เที่ยวไปเที่ยวมาไปได้ถ่ายรูปน้ำมูจะเคลียร์ดิ คนมีกล้องถือว่าได้ถ่ายรูปจ้ะถือว่ามีรูป สวยๆเลยซัมซุง
สวยเลย
โอ้สวยงามสวยงาม ครับโอเคครับขอบคุณขอบคุณไป เวลาไป ข้างล่างกันเลยมัน นี่สวนชาเพื่อนเด้อเดี๋ยวเด้อ ข้าลงตามหมู <laughs> หลวงพ่อพามาแล้วก็จะกลับไปจาการ์ตาวันนี้ วันฮารีรายอ วันละศีลอดมือสุดท้ายไปกินตลอดแล้วมื้อนี้รถกสิมาบัดนี้ โอ้ เห็นสีเขียวเลยสวยงามไหม อากาศ ยี่ ประมาณ19 องศาเนาะ
ครับ
ตลอดปี ตลอดปี สวนชาสวนชา ภูเขาไฟตังกปันปาราหู ไหลลงมานี้ ไหลลงมา โอ้ย <laughs> มาฮอดแล้วสิ
มาใส่ปุ๋ยให้สวนชาเขาจักหน่อย
เฮ้ยจะมุนไปได้บ่นี่ นี่คือหกแถวะ <laughs> เฮ้ยบงก็จะสิทาเก็บเงินเฮาบ่คะนี่ ฮะ เจ้าไม่เหยียบสวนซ่าข่อยเอาเงินมาสิว่าเด้ เขาตัวไหนก็ได้เบิดที่เนาะคันหมู่จัก เดี๋ยวให้หลวงพ่อพามาเนาะ ทางเส้นนี้เที่ยวไปเที่ยวมาตั้งแต่ปี 2001 จักปีได้เลยปี 2001 เดี๋ยวนี้คือปี 2023 ออกต่างประเทศมาไม่แต่ ลืมพ่อสอบวกลบคูณหาร ที่นี่จำได้ดีคือ เขาสิเขียนไว้ว่า ตัวบักนี้เศษนาพาไว้ ดัวอานักจุกุบ คือมีลูกสองคนกับพ่อเขาว่า เพราะประชากรเยอะเดี๋ยวมันจะล้นประเทศ คน โอ้ เอาคือว่าไทยพาโนรามาเนี่ย ไทยพาโนเนี่ย ว่างามเดี๋ยวบ่พาโนเนี่ย <laughs> กำลังงาม มันสิมี อากาศก็เย็นตลอดปีเลย บน มาถ่ายรูปมาให้เบิ้ง ไปก็ต้องถ่ายรูปมีรูป ปี 2023 สะดวกสบาย ผู้ใดมีโทรศัพท์เมืองไทยกับปล่อย ซื้อโรมมิ่งมา399 บาท ใส่ลงไป10 กิก ถ่ายทอดสดคุย ได้ไม่ได้เสียเงินเพิ่ม <laughs> สบายสบาย มองนี่ขายนั่นน้ำรถมาจอดกับมาขาย ข้าวโพด ปิ้งข้าวโพด ข้าวโพดปิ้งข้าวโพดต้ม ภาษาเนี่ยเขาว่า จากรุงบางกอก จากกรุงแปลว่าข้าวโพดหรือภาษาฝรั่งว่าคอน เลี้ยงงามดี ดู ถนนขึ้นไป ถนนมาจากปุนจักร อันนี้เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์ หรือมอเตอร์ มอเตอร์ อันใดผมพูดบ่ลงได้ว่า บ่ <laughs> เป็นตาญาติแท้ หลวงพ่อเพิ่นมาถาม ภาษาอินโดปานเพิ่นเกิดอยู่นี่ดิแต่ว่าบ่แม่นเด้หลวงพ่อเพิ่นมาแต่ หนองงัวซาบ่เด้ เอา โอ้ ไปได้บัด ต้นบ่ได้ ต้นบ้านเฮาตัวนี้ โอ้ยเฮ็ดได้สิความได้บัด ตัวนี้ดิวางแล้ววางแล้ว วางแล้ววางแล้ววางแล้ว มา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  ได้แล้ว <laughs> รถต่ำเลย โอ้โหโห นี่ขาเดี่ยงอยู่ประเทศอินโดนีเซียเด้ดิ <laughs> เอาเดี๋ยวแดดออกพอดีบาทนี่คักคักคัก นี่ระบบไฟฟ้าเขาเจ้า ไม่ได้วุ่นวายเด้เด้ มึงดู ไอ้รถดึงไปรถน้ำสายน้ำ เงี้ยน้ำนั่นไป บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ไฟบ่เคยดับ ดับบ่ได้ นี่ ระบบควบคุม บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าไฟบ่เคยดับ
ดอกไม้งามเด้
ได้พง โอ้ ที่ทั้งไต่ที่ทั้งหนึ่ง บ้าภูเขาดิไหม โอ้งามงามงามตรงนี้ แล้วพ่อ มาชักภาพชักภาพดิ โฟโต้ดูรู้โฟโต้ดูรู้ โฮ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  เอาทั้งใต้เพียต้นเตี้ยๆบาดนี่พอดีพอดี โอ้ คน ในเมืองบันดุงฟังตะวัน ออก โอ้ ทิศตะวันตกดอกเวย คนงัวสวยป่ะ โอ้โห ถ่ายรูปถ่ายรูปชักภาพชักภาพ ชักภาพไม่เห็น เอาเห็นผิดดิ ถึงเอียงหน้าเด้อ พี่ จะเอามุมนี้จะเอามุมนี้ เอา นี่ดูก่อน โอ้ เอาถ่ายมา ดูคุณเห็นงามผีงามผีได้ ได้บ่ เขียวบ่ หนาคือบ่ดำบ่ โอ้คักคักคัก อากาศดีอากาศดี เรียบร้อย โอ้โห สวนชา